พี่น้องเฮ็ดอีกแล้ว
โอ้ย
ว้ายตายแล้วตายแล้ว นี่ ปาดปาด ปาดโถ
นี่มานี่
ขากันยาวค่ะ เห็ดข้าวไข่ หน้าเละ อู้ขายาวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยค่ะ
ครับผมมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาซองเบิ่งดอยที่ยังท่านได้มาซองเบิ่งจักเทียพี่น้อง
นี่ค่ะหลังฝนตกเนาะ
ครับผม ครับผมเอาจังไหนทาไปรุ่นน้ำกันพี่น้องสิมีเห็ดอีหยังเนาะสาวเจแลม
กะก็มาเบิ่งเดี๋ยวนี้มาดานเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง
ครับผม
ไปอยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผมไปขึ้นดอยพี่น้อง
มาเร็วๆได้ฟอนเร็ว
<laughs> อันนี้หยัง
เขาไข่ครับพี่น้อง
ไหน
ย่างมาได้กินก้ระพ่อดอกเลยอุ้ยดีใจหลาย
โอ ยพาด
นี่ พาด
นี่สาวจันทร์นี่สาวแหลมนี่นี่นี่
มาแล้วผู้ดังเขาจะเรียบดีบ่สุด
มอง ย่างไก่ดิคือกินห้วยอยู่บ่
<laughs> เสน่ห์ถือหอดมองอยู่ ได้กินห้วยหนึ่งป๊าดดอกนี่นะพี่น้อง
มา
นี่
มาแล้ว
เนียนหมดเลย
โอ้ยแม่นี่ เนี่ย
สักดอกกับต้น
หนึ่งดอก
ป๊าด
ไป อู้
นี่พี่น้องข้างทางตรงนี้เบาๆก่อน
ทางโขกหมกอยู่เคลียร์ไปน้ำทาง
เจอค่ะ
พี่น้องเอา
บังเหยียบเด้
เอาเหลียวเห็นก่อน อุ้ย โอ้ยนี่นี่
นี่เด้อ
ดอกสองดอก
จักดอก
สอง
โอ้ท่าเยอะความเด้อ ป้าดโถ นี่บ่ล่ะเบ้าตัวนี้
เห็นบ่หอมเบิดเด้สาวเนี่ย
อืม อะไรเนี่ย นม
โอ้
ไปไป
เนี่ยเอาเลย
พี่น้องเฮ็ดอีกแล้ว
โอ้ย
ว้ายตายแล้วตายแล้ว
มามามาต้นเดียวเห็นน้องหันนี่
นั่นดิ
ผาบอกงาม
ตายงามค่ะต้น
เอาจังนี้ เอาจังนี้
นั่นเด้นั่นเด้มาต้นแม่นบ่
ผู้ผู้น่ะเดี๋ยวจังรุ่นเดี๋ยวจังรุ่น
อุ้ยหนูป้าดอกนี่บานเทเลย
อู้ มานี่มานี่มาเบิ่งนี้
พี่น้องมาเบิ่งนี่
ใบไม้ฟู ตัวพี่น้อง โอ้ยเด้สาวเนียม
ได้
จุ่มจุ่ม จุ่มสองดอกสองดอก หุ่นหุ่น
อุ้ยอุ้ยสะอ่อนเห็ดไข่
เอาไปก่อนนี่ก่อน
หลังฝนตกเราก็หมานเลยอุ้ยดอกนี่คือสิบ่ได้ดอกว่าต้น
อุ้ย บ่ได้บ่
เอาแต่ขาเพิ่นบ่
อู้นี่ดอกนี้ป๊าด
เอาคือจังเปลือกลำไยแท้ อัน
ข้างข้าวเอามากิน
กระรอกเออปานมีแต่บักลำไย
ข้างข้าว กระรอกมันสิขาบมันได้หลายแบบนี้
เออโอ้ย อู้ขายาวค่ะ อุ้ย เห็ดข้าวไข่ หน้าเละ
มีกี่ดอก
หน้าเขียวเด้อพี่น้อง
ดอกเดียวบ่ตาจะแนม
ดอกนึงเน่าน่ะดิเห็นแตะห้อยเพิ่น
เฮ้ย ก่อนก่อน เอ๊ะจูม จีตัวนั้นตาจะแนม
มีอีกเด้น้อยเพิ่นกำลังสิอันนี้
กำลังออก อืมมีดอกมัน หนึ่งจี อืม จีน้อย อืม มันเท่าแล้ว จีเดียวอุ้ยขา เงาครับ เบิ่งผลงานกันนะสาวจันแดง เป็นยังไงมึง ป้าดพี่น้อง เห็ดข้าวไข่
ฟางฝนตกใหม่ๆค่ะพี่น้อง
ล้วน ครับผมแล้วก็มีเห็ดแดงหน่อยหนึ่งอยู่ในใน เอาจังไร ต้นตะลุยกับสาวจันแรมสิได้พาพี่พาน้องเสามีแหงลงดอยก่อน <laughs> จังได้ถาพ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้นตะลุยแอนสาวจันแรมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปป่นเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง
เอาพ่อ ครับผมพ่อหมานอยู่เนาะสาวจันแรมเนาะ
<laughs> ไปกำลังเริ่มออกค่ะ